ผมเช็ค perk แป๊บปึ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 ๊บ มาเป็นละระบายเลยครับกระต่ายครับ ตัวรักของเขาหรือเปล่าครับตัวนี้ เอา แล้วยืนนิ่งโดนเฉยเลยครับ โอ้โห ไวเลยครับโลกิ โอ้โห เป็นเรื่องแล้วครับ เบดเมนต์ โอ้ได้ไวมากๆครับยุรดาไวสุดๆเลย โอ้ยแล้วจะขึ้นยังไงครับเนี่ยเบดเมนต์แล้วเหมือนจะ รอคนลงไปช่วยแล้วหูแต้มแบบ ถ้าช่วยไม่ได้คือแบบว่า แต้มไม่น่าจะถึงพันครับ รอคนลงไปช่วยเลยครับ โอ้โห ผมไม่เข้าใจจับภาพใหม่ทียืนนิ่งๆแล้วก็ เรียบร้อยเลยครับ ได้ไวมากๆครับจุลดา น่าจะเอาเข้าเฟส2แล้วหรือเปล่าครับแล้วค่อยเดินออกมาไล่ เสร็จไปแล้ว1เครื่องเอาล่ะครับเหมือนจะออกมาปล่อยเฟส2แล้วออกมารอครับไม่ครับ ไม่ครับเจ้าตายล็อกเครื่องยังไม่หมดครับ เสร็จอีก1เครื่องครับเหมือนจะปล่อยเพื่อนเลยหรือเปล่าครับ โอ้โห ทุกคนได้เร็วมากๆนะครับเนี่ยผมบอกให้ว่าได้เร็วมากๆ แต่เครื่องกำลังจะเสร็จเครื่อง3แล้วครับ แค่ killer ไม่ออกมาไล่แค่นั้นเองครับเครื่องกำลังจะเสร็จเครื่องที่3แล้วครับ เช็ค rune กันไปครับเมื่อกี้ เสร็จไปแล้ว3เครื่องเอาละเฮ้ย โอ้โห แล้วเหมือนเซอร์จะเห็น killer น่าจะรู้แล้วครับว่ามี perk อะไรอีก1 perk ครับ โอ้โห เอาล่ะครับตายแล้วครับ แล้วเจอครับเจอครับ เจอเป็น ไดโจบุ แล้วอุ้ยจะยัดครับยังไงก็ต้องยัดครับรอบนี้ยังไงก็ต้องเอาหลอกครับหลอกครับหลอกครับจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับหลอกครับหลอกกันอยู่ครับเชิงครับเชิงครับไม่ได้ครับรอบอย่างนี้ยากครับ ถ้าไม่กระทืบไม้คือยากอยู่ครับ ต้องกระทืบแล้วครับโอ้โหแล้วได้เทปโตนอีกอันหนึ่งเล่นอุ้ยเกือบครับ เอาแล้วครับ รอบแบบนี้ก็ตายเสียเปรียบสุดๆครับปาได้รูเดียวคือรูนี้ครับ วนไปก่อนครับวนไปก่อนครับแล้วได้ 1,000 ครับโอ้โห แล้ว อ้าว อ้าวช็อตนี้ช็อตนี้ จับภาพใหม่จับภาพใหม่ แล้ว วิ่งฉีกออกมาได้ครับไม่เอาครับเลือกที่จะไม่เอาครับทิ้งครับทิ้งหรือเปล่าครับ แล้วยังเห็นครับเลือกที่จะไม่เอาแล้วเห็นรอยเท้าในบ้านแดงครับ เอาแล้วกระโดดออกไปด้านหลังครับหลอกไฟครับหลอกไฟครับไม่ครับเดินออกมาข้างหน้าครับ จะเจอไหมครับ เอาแล้วเจอเป็นลอรี่ครับ ชื่อหม่องนะแจ้ ชื่อหม่องครับ เข้าไม้ทันไหมครับทันครับทันครับแล้วเหมือนจะไม่เอาเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องครับ โอ้โหปั่นเร็วแบบ สุดๆครับ แล้วเจอโอ้โห ยังไงครับยังไงหลอก ไปหลอกมาแล้วเครื่องนี้ก็
2 เดือนแล้วค้าบ
กำลังเริ่ม 2 เดือนแล้วครับขอบคุณนะคันที่2แล้วพับเซฟครับอ้าวแล้วทืบไม้ทิ้งไปก่อนครับ ทืบไม้ทิ้งอ้าวปาไม่ได้ครับเหลี่ยมไม่ให้ครับ แล้วเครื่องเหมือนจะอุ้ยแล้วโซนนั้นไม้ไม่มีแล้วทุกคน โซนนี้ไม่มีไม้แล้วครับ เอาแล้วครับ นี่แหละครับไม้ไม่มีแล้วครับโซนนี้ มีใครอยู่ไหมครับไม่มีครับไม่มีครับลอรี่ปั่นอยู่บ้านแดง โซนเครื่องยากอยู่เพราะเขาต่ายเป็นตัวที่เดินช้ามากครับกว่าจะเดินไปถึงก็น่าจะเสร็จแล้วครับบ้านแดง ได้เร็วขนาดไหนเจอพลังปั่นของเซอร์ ก็ สู้ยากอยู่ดีครับ
20 ผ่านไปไวเหมือนกัน
ขอบคุณ20 เดือนครับเคขอบคุณครับ แล้วเหมือนจะมาบ้านแดงครับ บ้านแดงนี่ต้องฉีกต้องปล่อยแล้วครับไม้ไม่มีครับต้องได้ยินเสียงปุ๊บต้องหรือเพื่อนแจ้งต้องวิ่งฉีกออกมาเลยครับ จะคุมยังไงครับเนี่ยจุลดา เครื่องนี้ก็จะเสร็จเหมือนกันเอาละ เอาละ กว่าจะเดินไปถึงครับ อาจจะได้อีกหนึ่งคนหรือปล่อยเลยครับเนี่ยแหละครับแจ้งจุดปุ๊บปล่อยเลยครับ นี่ครับอีกคนหนึ่งมาซ้ำเลยครับ แล้วน่าจะต้องไล่แล้วครับ เอาอีกหนึ่งคนก่อนครับไม่เอาเหรอครับ เดินกลับไปไม่น่าจะทันครับแต่อาจจะได้คนที่ปั่นบ้านแดงแทนครับ อาจจะได้คนที่ปั่นบ้านแดงแทนครับ ต้องมาดูครับแล้วติดแหลนคอด้วยครับแล้วโดดจังหวะนี้เอา ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้โอกาสมีเล่นครับลอรี่ แล้วเหลือไม้รอบแบบนี้ไหวหรือเปล่าครับ ยกขวานรอแล้วปาไม่โดนครับเหลือขวานเดียวแล้วครับโอ้โหแล้วได้รอบเล่นครับ ได้รอบเล่นแล้วพับเตฟครับเปิดประตูไปแล้วครับ เหลือขวานเดียวครับ แล้วโดดออกไปก่อนครับโดดไปโดดมาก่อนครับ หลอกกระทืบไม้ครับ หลอกกระทืบไม้ แล้วจะได้ไหมช็อตนี้ยังไม่ได้คุณลินครับขอบคุณตับตะกายเดือนที่ 11ครับเทียร์ 3ด้วยขอบคุณมากๆครับ เอาละเอาละ จะได้แต่ตรงนี้ไม่มีไม้ครับและเขามีเหลือขวานเดียวพร้อมกับตีทีเดียวนอนเหมือนกันครับจะไปดักที่หน้าปากซอยครับจะไปดักที่หน้าปากซอยครับดักที่หน้าปากซอยครับจังหวะนี้อ้าวได้เล่นครับได้เล่นอยู่ครับเหลือหนึ่งขวานครับแล้วกำลังจะมีไม้ตรงนี้ยังไม่โดนเอาล่ะเฮ้ย แล้ววิ่ง เสียดายครับ อาจเหมือนจะวิ่งไปที่ท่อหรือเปล่าครับแล้วไม่ แล้วต้องเอาแลนคอมา โอ้ ได้ไป2ครับเลเอส ได้คนแรกนี่แต้ม ไม่ถึงพันนะ คือผมไม่เข้าใจเขาเดินแอบตรงนั้นแล้วเขาเดินมาข้างหลังไม่เห็นเรียบร้อยเลยครับ 1,200ทุกคนนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วแต้มจุลดา 8,600 ครับ โอ้โหแย่แล้วครับเลเอส เด็กเปิร์กแป๊บป้าบป้าบป้าบ แล้วเป็นเดอะไบค์ครับ ไปเลยครับหาครับ ไปต่อครับไปต่อครับ แล้วแอบครับ system ครับ system ไม่เจอครับเจอมันม่วงแทนครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เล่นยังไงครับ แล้วโดดจังหวะนี้แล้วโดดจังหวะหนึ่งเอาแล้วครับแล้วได้หนึ่งทีเลยครับอ้าว ได้ตีทีแรกไวอยู่เหมือนกันครับ ขอยาลดความอ้วนความหล่อขวดความอ้วนเฉยความแล้ว เอาแล้วครับได้เร็วเหมือนกันครับแล้วน่าจะต้องไปไล่ต่อครับ โอ้โห แล้วมีมารอช่วยครับ ก็กำลังจะได้หนึ่งเครื่องอยู่เหมือนกันครับกด skill ไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ไปไล่ครับเหมือนไปไล่ครับเหมือนไปไล่ครับ เหมือนไปไล่ไม่ให้ได้ปั่นครับเหมือนไปไล่แล้วมาครับมาครับแล้วไม่โดนครับแล้วเลเอสครับช่วยแล้วครับซิสเต็มช่วยแล้วครับ กลับไหมครับ อาจจะต้องกลับแล้วครับอ้าว แล้วเจอซิสเต็มแทนครับจังหวะนี้ครับ ยังไงครับ เอาแล้วเหมือนจะวิ่งฉีกออกไปแล้วหรือเปล่าครับ วิ่งฉีกออกมาแล้วโอ้โหเหลือฉีกมาเหลี่ยมแบบนี้มีไม้ไหมครับเนี่ย โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห โดด LT ไปก่อนครับจังหวะนี้แล้วเดินติดตูดมาจะได้ไหมเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องด้วยเรียบร้อยครับ จะอุ้มไหมครับไม่อุ้มครับไม่อุ้มครับเหมือนว่าป่วนเครื่องปั่นครับ สองเครื่องไปแล้วครับ แล้วอุ้มเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ คือต้องทำแต้มให้ได้เยอะ มากๆครับ เฟส2แล้วครับแล้วไล่ต่อครับเจอครับเจอครับ เจอไหมครับเจอครับแล้วจะเหมือนให้ซิสเต็มช่วยครับ ช่วยแล้วด้วยครับอ้าว แล้วจังหวะนี้ตีไปก่อนหนึ่งทีครับ เอาแล้วครับตายแล้วครับรอบนี้คนนี้ แล้วเจอใครไหมครับเจอใครไหมครับ ไม่เจอแฮะ เห็นครับแต่เห็นรอยเท้าครับนี่ครับเห็นครับเห็นคนเจ็บครับแต่เหมือนจะเอาซิสเต็มหรือเปล่าครับช็อตนี้ไม่ครับไม่ครับปล่อย skill ไปก่อนครับ แล้วได้ 1,000 ครับซิสเต็ม พังไม้ไปก่อนครับ ขอยาลดความหล่อ แล้วหาครับหาครับ หาครับคนเจ็บ regroup หรือยังครับ แล้วเหมือนเขาเดินเขามาไม่เจอครับไม่เจอครับต้องไป regroup ครับ ต้องไป regroup ก่อนครับ แล้ว มันแจ้งเตือนก็ไปเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ มันแจ้งเตือนอย่างนี้ก็ไปเลยแล้วกัน แล้วเจอ3เลยหรือเปล่าครับเนี่ย เจอคนเจ็บครับเอาแล้ว ยังไงครับ แล้วเหมือนจะกลับไปที่เครื่องไปหาคนไม่โดนครับโอ้ยซิสเต็มมีสปิน ไม่ปล่อยให้ปั่นครับอย่างนี้แต่เขาได้แต้มยุกันหลายคนครับ แล้วเหมือนโอ้โหทุกคนมาเจอเฉยเลยครับ ดวงมันจะเจอก็อยู่ดีๆก็มาเจอเฉยเลยครับ โอ้โหแล้วตายแล้วครับมันม่วงโดนแขวน ไป3เควสเสร็จไปแล้วอีก1เครื่องครับอ้าว โอ้โห ไปครับ ขอยาลดความหล่อครับไปครับ หาครับหาครับ เจอใครไหมครับไม่เจอครับ นะหินกันอยู่ โอ้โห เหลือแค่2เครื่องครับกำลังจะเริ่มแค่เครื่องแรกในบ้านแดงครับเอ้ยเหลือ2เครื่องใช่ครับ ปั่นไปแล้ว3เครื่องครับ แต่ได้แต้มแฟมเห็นครับเห็นครับเห็นครับผมเห็นมือเลยครับเมื่อกี้ซ้ายมือนี่คือเห็นมือเลยครับหูแต่มองไม่เห็นเฉยเลยครับ killer นี่ครับผมเห็นครับเขาก็เห็นครับแต่เพิ่งจะเห็นโอ้โห แล้ว save ไปก่อนครับซิสเต็ม ถ้าจังหวะแรกเดินมาผมว่าน่าจะได้ตีครับ แล้วใช้ skill ไปก่อนหนึ่งทีวิ่งกลับไปจังหวะนี้ตีไม่โดนครับเอาแล้วครับ ยังไงครับเนี่ย แล้วเหมือนจะไปเหรอครับไปแล้วครับไม่ให้ปั่นครับ ไม่ให้ปั่นครับ ไม่ทันหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะไม่ทันครับ มีรูนครับมีรูนครับ ไม้บ้านฟ้ายังอยู่ครับ แล้วเหมือนเจ้าตัวฉีกครับเหมือนเจ้าตัวฉีกครับเหมือนเจ้าตัวฉีกครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ แล้วมีคนซ้ำอยู่ครับย่อครับย่อครับย่อครับมาครับไม่เอาครับกลับมาเอาคนปั่นครับ กลับมาเอาคนปั่นครับ เอาแล้วครับ เรียบร้อยใช่ไหมครับหนึ่งทีเลยครับช็อตนี้ เอาแล้วแล้วไปต่อครับไปต่อครับ ไปต่อครับช็อตนี้ไปต่อครับไปต่อครับไปต่ออุ้ย กดตายยากสวนเลยครับนี่มันงั้นไม่ช็อตเมื่อกี้คือเจอแน่ๆครับโดนตีแน่ๆ เกมตึงๆครับเกมตึงๆแล้วครับไม้ไปก่อนครับ แล้วเปลี่ยนไปไล่อีกคนนึงแทนแล้วครับ เอาแล้วครับ กำลังจะเสร็จอีก2เครื่องนี้ครับถ้าได้คนนี้ก็ต้องลุ้นแล้วครับ แล้วไม้ตรงนี้ยังไม่กระทืบครับ พังไม้ไปก่อนครับ แล้วเอาครับเอาครับเอาครับไม่โดดครับไม่โดดครับหลอกครับหลอกครับหลอกครับยังครับยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับย่อครับย่อครับ เอาแล้วเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วยครับ จะเดินตีฟรีทีหนึ่งก่อนไหมครับ ไม่โดดครับโอ้ยนิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับ กลับมาที่เครื่องครับต้องไปฮีนครับฮีนแล้วครับ regroup แล้ว มาโดนหนึ่งทีเลยครับแต้มจุกเยอะเลยครับแบบนี้ โอ้โห ไปปั่นทันไหมครับเนี่ย แล้วแขวนแล้วครับจะแขวนแล้วครับ จะกลับไปที่เครื่องแล้วจะทันไหมอันนี้ไม่รู้ครับน่าจะทันครับ น่าจะปั่นไม่เสร็จครับแต่มีคนมารอแฟมแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับคนแฟมมาแล้วครับแฟมเอาแต้มครับแฟมเอาแต้มสู้แล้วครับ แฟมเอาแต้มสู้แล้วครับ แล้วได้อีกหนึ่งที killer แต้มเยอะครับอย่างนี้ killer แต้มเยอะอยู่ครับ เอาชี้ครับแล้วเจอท่อครับเจอท่อครับเอาแล้วมายืนรออย่างนี้ครับยังไงครับแล้วตีเรียบร้อยเลยครับอ้าว ไปไหมครับแล้วมาครับมาครับจะพลิกอ้าวเปลี่ยนเกมไหมครับเนี่ย เกมจะพลิกเอานะครับเนี่ย โดนฟรีหนึ่งทีหรือเปล่าครับนั่นไงครับเป็นเรื่องแล้วครับเลเอส โอ้โหเกมจะดีอยู่แล้วเชียวครับเมื่อกี้ เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับอย่างนี้ไปไหนไม่ได้มีไม้แผ่นหนึ่งตรงนี้ครับมีไม้แผ่นหนึ่งตรงนี้พับ save ไปก่อนครับแล้วอุ้มครับอุ้มครับเกมได้เปรียบครับอุ้มเลยครับไม่สนครับ โอ้โห แล้วช่วยคนนี้มาก็ต้องมีคนล้มหรือเปล่ายังครับยังครับยังครับยังช่วยได้ครับคนหนึ่งครับยังช่วยได้ครับแล้วตีครับเรียบร้อยอ้าว พลังแห่ง family ครับ ใช้ skill มาแล้วบล็อกให้เพื่อนเฉยเลยอ้าว จะเอายังไงครับ killer แล้วไล่ต่อครับ ไล่ต่อครับเปลี่ยนคนแขวนครับอย่างนี้ โอ้โห เกมได้เปรียบแล้วครับไม่สนแล้วแฝงอย่างเดียวครับ โอ้โหเกมกำลังมาดีๆเลยครับแฟมแบบ เอาแต้มสู้แล้วครับ จับไกลจะตาย4แล้วครับเนี่ย แล้ว killer ไม่อุ้มครับไปหาครับไปหาครับ ไปแล้วเจอด้วยครับอ้าว โอ้ยไม่โดนครับ เอาแล้วครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ 1,000 ครับไม่ได้ 1,000 ครับ ไม่ได้ 1,000 ครับ killer ไม่ปล่อยให้วิ่งกลับไปครับ ไม่ปล่อยให้วิ่งกลับไปฮะช่วยเพื่อนแน่นอนครับแบบนี้ แล้วไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ โอ้โหเขาใช้ skill ตามมานี่แหละครับ โอ้โหจะแย่เอาครับเอาแล้วครับยังได้อยู่ ไม่แล้วครับไม่ได้แล้วครับ โอ้โหไม่ได้แล้วครับแบบนี้ แล้วก็ killer ก็เห็นท่อแล้วเหมือนกันครับ แขวน2ไม่ได้ครับแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เจอท่ออยู่แล้วครับ นี่แหละครับ killer เจออยู่แล้วครับท่อ พังท่อพังไม้หาเซอร์ครับ นี่ครับตาม step เอาแต้มไปก่อนหลอมๆครับ แล้วเจอด้วยครับ เกมพลิกเฉยเลยครับเมื่อกี้ทำมาดีมากๆแล้วครับผมว่า โอกาสรอดหนึ่งออกไป เราไปนี่แต้มแต่ก็ killer ทำไม่น้อยครับแต้ม killer ทำไม่น้อยมากครับ ของทีมเลเอส เซอร์ก็เลยเล่นยากต้องหาแต้มอะไรมาแบบ มาเสริมครับ โอ้ย ทุกคนผมบอกเลยครับถ้ามีแต้มออกไปแบบรอดออกไปสักคนสองคนเนี่ยสนุกเลยนะครับถึงแต้ม killer ของเลเอสจะน้อยก็เถอะ เพราะแต้มเซอร์กับแฟมไว้ดีมากครับโอ้โห